หลังจากได้รับคำสั่งจากนายตำรวจหนุ่ม2 วันต่อมาจ่าตั๋นก็ไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อเขาได้นำกำลังจากกองปราบปรามไปนำตัวไอ้ออยเกาะคามาให้พันตำรวจตรีชลอสอบปากคำที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ โดยสภาพของมันถูกปิดตาไม่ต่างจากไอ้วีหัวรอ แน่นอนมันรับสารภาพสิ้นไส้ ผมมีออเดอร์ให้วีกับพวกที่อยุธยาหารถดัม รถขนดินมาให้เพราะรถขนดินของบริษัทพ่อเลี้ยงถูกพวกคอมมิวนิสต์ซุ่มยิงเสียหายหลายคันทำให้งานสร้างถนนช่วงดอยติลำพูนของพ่อเลี้ยงที่ประมูลได้ไม่คืบหน้าครับนาย พ่อเลี้ยงไหนวะ ไอ้ออยเกาะคาถึงกับสะดุ้งเมื่อเสียงที่มันมองไม่เห็นหน้าเจ้าของกระแทกคำถามใหม่ด้วยเสียงปานฟ้าผ่าจนมันต้องรีบระล่ำระลักตอบ พ่อเลี้ยงแคนนะครับนาย ชลอนึกออกทันทีเพราะตั้งเป้าไว้อยู่แล้วว่าน่าจะเป็นฝีมือของพ่อเลี้ยงหนุ่มคนนี้หลังจากได้ข่าวจากเพื่อนทหารว่านายแคนนะเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่มีชื่อว่าเมืองเหนือคอนสตรักชั่นจำกัดรับเหมาประมูลงานสร้างทางและชอบคลุกคลีอยู่ในแวดวงสายทหารเพื่อสะดวกในการประมูลงานจนได้รับสัมปทานในการสร้างทางยุทธศาสตร์สายเหนือใน 3-4 จังหวัดรอยต่อเชียงใหม่แต่เพียงผู้เดียว แล้วมึงติดต่อกับใครในการไปซื้อขายรถติดต่อพ่อเลี้ยงโดยตรงเลยหรือเปล่า ชลอเสียงเข้มเค้นถามอีก ไม่ครับนายผมติดต่อกับไอ้วังแม่ทะคนสนิทพ่อเลี้ยงที่ทำหน้าที่คุมคนงานสร้างทางของพ่อเลี้ยงอีกทีครับ ผู้ต้องหาคนสำคัญก้มหน้าตอบ แล้วคนขับรถพวกมึงฆ่าทิ้งแถวไหน นายตำรวจซักต่อ ไอวีกับพวกจะเป็นคนจัดการครับแว่วๆมาว่าหลังจากที่มันปล้นรถดำที่จอดอยู่ริมถนนแล้วมันก็จะใช้เชือกมัดคนขับเอาผ้าปิดตาปิดปากลากตัวยัดใส่รถแล้วก็เอาไปฆ่าทิ้งช่วงขับรถผ่านแถวจังหวัดนครสวรรค์กำแพงเพชร ส่วนจะฆ่ายังไงไม่ทราบครับนายจากนั้นมันก็จะขับรถมาให้ผมที่ลำปางรับเงินจากผมเป็นค่ารถคันละ 80,000 ถึง 100,000 บาทต่อคันครับนาย ข้อมูลไหลออกมาเหมือนทำนบแตกตรงกับคำให้การของไอวีหัวรอในเซฟเฮาส์ ชลอยิ้มอย่างพอใจเพราะทุกอย่างกำลังเข้ารูปเข้ารอยพร้อมกับหันไปสั่งจ่าตั๋น ไอ้ตันมึงบอกพวกเราให้นอนตั้งแต่หัวค่ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ตี 4ปลุกมาให้เจอกันที่ลานจอดรถของโรงแรมเรื่องอะไรเดี๋ยวรู้กัน ครับนาย จ่าตั๋นตอบก่อนที่ทั้งหมดจะออกจากเซฟเฮาส์ยกเว้นตำรวจ 2-3 นายที่ให้คอยควบคุมดูแลไอ้ออยเกาะคาที่ยังนั่งพับเพียบอยู่ในสภาพไม่รู้ชะตาชีวิตข้างหน้า เกือบ1 ชั่วโมงต่อมาหัวหน้าชุดสืบสวนเฉพาะกิจของกรมตำรวจกลับเข้ามาที่ห้องพักโรงแรมมนตรี ทันทีที่ถึงห้องชลอโยนแฟ้มงานสืบสวนวางบนโต๊ะหน้ากระจกก่อนชักปืน.357คู่ใจที่เหน็บไว้ข้างเอววางไว้ใกล้กันแล้วก็เดินไปนั่งที่หัวเตียงยกหูโทรศัพท์ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะข้างๆก่อนหมุนหมายเลขปลายทาง กูชลอ พันตำรวจตรีชลอพูดเสียงเข้มหลังมีเสียงจากหมายเลขปลายทางตอบรับ ครับนายยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรครับรถบรรทุกตามรูปพรรณหลายคันยังอยู่ในไซต์งานครับ เสียงเบาๆจากอีกฝ่ายตอบรับมา มึงเฝ้ามันดีๆถ้ามันไหวตัวหรือเคลื่อนย้ายรถก็โทรหากูทันที ชลอสั่งสายลับนิรนามของเขาก่อนวางหูและหมุนหมายเลขบนแป้นโทรศัพท์อีกครั้งคราวนี้เป็นเบอร์ของพลตำรวจโทวิทูล ยะสวัสดิ์ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ ผมชลอครับ ว่าไงได้เรื่องไหม เสียงปลายทางซัก ได้เรื่องครับได้ตัวมาแล้ว2 คนทั้งแก๊งมีประมาณ 6-7 คนมีบริษัทเมืองเหนือคอนสตรักชั่นจำกัดของพ่อเลี้ยงแคนนะอยู่เบื้องหลังครับแต่วันๆว่าจะเอาตัวไม่ถึงเพราะมีคนสนิทของพ่อเลี้ยงคนนี้เป็นตัวคัดเอาท์อยู่ครับชลอรายงาน อ๋อไอ้แคนนะนี่เองมันใช้ได้เลยใจมันถึง พลตำรวจโทวิทูลตอบกลับ ท่านรู้จักมันเหรอครับชลอถามด้วยความสงสัย ว่าคือเทพตองสามหรือไม่รู้หรือไงว่าหน้าที่จริงๆแล้วทำอะไรบ้าง ยังไงก็หรือทำงานดีมากงานเรียบร้อยเมื่อไหร่เอาทั้งคนทั้งรถกลับมาที่กรุงเทพว่าจะแถลงข่าวเรื่องนี้เอง ตี 4ของวันรุ่งขึ้นณลานจอดรถโรงแรมมนตรีกลุ่มชายฉกรรจ์มีทั้งในเครื่องแบบตำรวจและชุดไพรเวทเกือบ30 นายพร้อมอาวุธปืนเล็กยาวนานาชนิดยืนรวมกลุ่มกันอยู่ในความมืดริมกำแพงเพื่อไม่ให้มีใครเห็นและเป็นที่สังเกตท่ามกลางสายลมเมืองเหนือช่วงปลายฝนต้นหนาวที่โบกโบยพัดมา ชั่วครู่สายตาของตำรวจทุกคนก็มองเห็นพันตำรวจตรีชลอพร้อมหมวดคลกร้อยตำรวจตรีเจตนากรณพีตพัฒน์รองสารวัตรหนุ่มขาบูจากกองปราบปรามร้อยตำรวจโทธรรมศาสตร์เทพศิริรองผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นตัวเปิดเกมจับไอ้วีพร้อมด้วยจ่าตั๋นเดินลงบันไดออกมาจากโรงแรมตรงมาบริเวณที่พวกเขายืนอยู่ ชลอยกมือรับไหว้ทำความเคารพจากกลุ่มผู้ใต้บังคับบัญชาก่อนเผยภารกิจที่ต้องทำถึงแม้เสียงเขาจะไม่ดังแต่ทุกคนก็ฟังชัดถ้อยชัดคำเราจะเข้าค้นไซต์งานไอ้พ่อเลี้ยงแคนนาที่ดอยติเดี๋ยวไอ้ตั๋นจะเอาแผนที่ไซต์งานมาให้เป้าหมายคือรถบรรทุกที่ต้องสงสัยตามรูปพรรณที่แจกมีทั้งหมด15 คัน พบแล้วก็ให้ลงบันทึกตรวจยึดรวมถึงการกระทำผิดที่พบโดยเฉพาะอาวุธปืนให้ตรวจสอบผู้ครอบครองตามหมายจับเก่าด้วย นายตำรวจหนุ่มใช้เวลาอีกเกือบครึ่งชั่วโมงในการสั่งการและเตรียมความเรียบร้อยก่อนที่ทั้งหมดจะขึ้นรถกระบะและรถเก๋งรวมแล้วเกือบ10 คันวิ่งออกไปจากโรงแรม 45 นาทีต่อมาที่ไซต์งานก่อสร้างถนนดอยติลำพูนขบวนรถกระบะและรถเก๋งที่นำโดยพันตำรวจตรีชลอวิ่งพุ่งเข้าไปในไซต์งานอย่างรวดเร็วแต่ละคันแยกไปจอดตามจุดต่างๆตามที่ได้แบ่งกำลังและนัดหมายไว้ส่วนใหญ่จะเป็นที่พักคนงานก่อนที่กำลังทั้งหมดจะออกจากรถเข้าค้นตามที่พักคนงานชนิดตลบมุง ท่ามกลางความงัวเงียและมึนงงของคนงานก่อสร้างกว่า30 คนหลังถูกปลุกด้วยชายฉกรรจ์พร้อมด้วยอาวุธครบมือก่อนถูกต้อนมากลางลานไซต์งาน ไม่นานความวุ่นวายทั้งหมดก็กลับมาอยู่ในความสงบพันตำรวจตรีชลอสั่งให้จ่าตั๋นและพวกแยกย้ายตรวจสอบรถบรรทุกและรถดำที่แจ้งหายโดยพบจอดกระจายอยู่ในไซต์งาน12 คันนายตำรวจหนุ่มจึงสั่งทำบันทึกตรวจยึดเป็นหลักฐานพร้อมประสานตำรวจท้องที่ร่วมบันทึกจับกุมด้วย ขณะที่ทุกคนกำลังง่วนอยู่กับหน้าที่ของแต่ละคนนั้นมีรถแลนด์โรเวอร์ซีรีส์2กระบะสั้นสีเทาวิ่งฝุ่นตลบเข้ามาในไซต์งาน หลังรถจอดนิ่งชายวัยกลางคนรูปร่างสันทัดอายุประมาณ40 ปลายๆเดินลงมาจากรถสาวเท้าเข้าหากลุ่มตำรวจที่ยืนถือปืนคุมเชิงคนงานอยู่พร้อมเอ่ยปากถามด้วยสีหน้าที่มีความกังวลแฝงอยู่ สวัสดีครับผมหนานวังคนดูแลไซต์งานที่นี่ไม่ทราบว่าคุณตำรวจมาที่นี่มีเรื่องอะไรสงสัยหรือให้ช่วยครับ พันตำรวจตรีชลอมองหน้าหนานวังพร้อมเปิดแฟ้มภาพบุคคลที่มีอยู่ในมือก่อนที่จะเอ่ยปากถามกลับ บ้านมึงอยู่แม่ทะลูกน้องไอ้แคนนะใช่ไหม เมื่อหนานวังตอบรับพร้อมทำหน้าสงสัยว่าชายหนุ่มหุ่นมะขามข้อเดียวท่าทางเป็นผู้นำรู้ได้อย่างไรว่าบ้านเกิดของเขาอยู่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางรวมทั้งเอ่ยชื่อพ่อเลี้ยงแคนนะเจ้านายเหนือหัวของเขา ไม่ทันกระจ่างในความคิดหนานวังก็ต้องสะดุ้งกับประโยคถัดไปของชายหนุ่มคนนี้ว่า จับมันไปด้วย ตำรวจนอกเครื่องแบบลูกน้องชลอ2 คนเข้าประกบล็อกตัวตามคำสั่งผู้เป็นนายขณะที่หนานวังฮึดฮัดและส่งเสียงดังเพราะเชื่อในบารมีพ่อเลี้ยงแคนนะที่คุ้มกะลาหัวอยู่ จับผมเรื่องอะไรผมผิดอะไร พันตำรวจตรีหนุ่มจึงใช้แฟ้มตบพลวเข้าที่กระบาลหนานวังดังสนั่น ผิดแล้วยังทำไข่สือไอ้ห่าผลที่มึงให้เขาไปขโมยรถทำคนตายไปกี่คนแล้วมึงรู้ไหม คราวนี้ชะลอเสียงเหี้ยมขณะที่หนานวังถึงกับหน้าถอดสีเพราะถูกจี้จุดตรงประเด็น 4-5 วันต่อมาที่กรมตำรวจ ภายหลังพลตำรวจโทวิทูล ยะสวัสดิ์ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจเสร็จสิ้นจากการแถลงข่าวการจับกุมแก๊งปล้นฆ่าชิงรถบรรทุกเขาก็ได้เรียกชลอหัวหน้าชุดจับกุมเข้ามาพบที่ห้องทำงาน ลือเก่งมากว่าพิจารณาความดีความชอบให้ทุกคนโดยเฉพาะลือ พันตำรวจตรีหนุ่มยิ้มกลิ่มเมื่อผู้บังคับบัญชาชมซึ่งหน้า อย่างไรก็ตามชลอยังไม่เสร็จภารกิจเขาเดินทางกลับขึ้นเหนืออีกครั้งเพื่อเคลียร์ค่าใช้จ่ายในโรงแรมที่เขาเหมาชั้นยกฟอร์เป็นที่พัก ผลค่าใช้จ่ายออกมาชลอแทบเอามือก่ายหน้าผากเพราะยอดค่าใช้จ่ายสูงถึง 300,000 บาทเกินงบหลวงที่เบิกมาสาเหตุเพราะตลอด1 เดือนที่ขึ้นไปทำงานจ่าตั๋นและลูกน้องเกือบ30 คนดันไปเปิดของกินเครื่องดื่มในตู้เย็นกันเป็นว่าเล่นรวมทั้งสั่งอาหารโรงแรมมากินอย่างไม่อั้นแม้ชลอจะเคยสั่งไว้ว่าให้ไปซื้อกินข้างนอกเพราะราคาถูกกว่ากันเยอะ คราวนี้เอาไงดีครับนาย จ่าตั๋นถามผู้บังคับบัญชาหนุ่มเสียงอ่อยเพราะตัวเขาเป็นต้นเหตุให้นายต้องเป็นหนี้ก้อนโต มึงมันก็เป็นอย่างนี้เอางี้ไอ้พ่อเลี้ยงมันก็ไม่ใช่คนดีอะไรจับมันไม่ได้คาหนังคาเขาก็ต้องเล่นวิธีนี้ ชลอรู้จักคำให้การของหนานวังว่าพ่อเลี้ยงแคนนะยังมีรถ10 ล้อที่ถูกขโมยมาซ่อนอยู่ในบ้านเลยนำกำลังเข้าตรวจค้นแน่นอนรถ10 ล้อของกลางที่เหลืออีก1 คันถูกพบจอดซ่อมอยู่หลังบ้าน การเจรจาต่อรองเกิดขึ้นในที่สุดเงิน 300,000 บาทที่ค้างโรงแรมมนตรีพ่อเลี้ยงแคนนะก็ยอมเป็นผู้รับผิดชอบแลกกับการมองไม่เห็นรถขโมยคันนี้แต่ถึงอย่างไรรถบรรทุก10 ล้อคันนั้นก็ถูกชะลอนำกลับกรุงเทพเพื่อคืนเจ้าของ นั่นถือเป็นความสัมพันธ์ของนายตำรวจหนุ่มกับพ่อเลี้ยงเมืองเหนือเป็นครั้งแรกเป็นการหักเหลี่ยมที่พ่อเลี้ยงแคนนะยังจดจำจนถึงบัดนี้ กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอนำเรื่องราวตำนานประวัติศาสตร์มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ข้อคิดความรู้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลังได้เรียนรู้ความสำเร็จและความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีตเพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเองเตือนสติสอนใจมิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear